มาดูข้อที่1นะครับ เขาบอกว่าฟังก์ชัน f เนี่ยเท่ากับ x กำลัง4ฟังก์ชัน g เท่ากับ3ลบ 2x กำลัง2ถ้า ฟังก์ชัน f ใหญ่เนี่ยเท่ากับ f of g นะฮะ อนุพันธ์ของ f ใหญ่เมื่อ x เท่ากับ1นั้นจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็ต้องมาหาฟังก์ชัน f of g ก่อนนะฮะว่ามันเป็นอะไรนะฮะมัน จะทำอย่างไร บางคนเขาก็ทำแบบนี้นะฮะก็คือ เป็นเปลี่ยนเป็นอะไรครับเปลี่ยนเป็น แบบนี้ใช่ไหม f of g สามารถเขียนได้แบบนี้ใช่ไหมครับ นะปกติแล้วข้างในนี้ก็จะเป็น x นะฮะถ้า x ตัวนี้เปลี่ยนอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนตามใช่ไหมฮะ ถ้า x ตัวนี้เป็น ตัว k x ตัวนี้ก็ต้องเป็นตัว k ด้วยใช่ไหมฮะ ตอนนี้ x ตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นอะไรตัวเนี้ย เปลี่ยนเป็น g ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น g ด้วยนะฮะมันก็จะออกมาเป็น อะไรเอ่ย เป็น g x เนี่ยทั้งหมดยกกำลัง4ใช่ไหม แล้ว gx ฟังก์ชัน gx คืออะไรครับคือ3ลบ 2x กำลัง2นั่นเอง ก็แทนลงไปบางคนบอกว่าอย่างนี้ดิฟไปดื้อๆเลยก็ได้นี่ นะ ใช่ป่ะอันเนี้ย ดิฟไปดื้อๆเลยก็ได้ก็คือกำลัง4จะลงมาข้างล่างใช่ไหมบางคนก็ทำแบบนี้ แล้วก็3ลบ 2x กำลัง2กำลังก็จะเหลือกำลัง3แล้วก็เอาไส้ข้างในนี่มาดิฟ เป็น ลบ 4x ใช่ไหมบางคนก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคนไหนที่คล่องๆหน่อยถ้าเราใช้กฎลูกโซ่นะฮะมาดู เขาก็จะทำแบบนี้กำหนดให้ u เนี่ยเท่ากับ3ลบ 2x กำลัง2ตามสูตรเลยนะฮะอันนี้ปกติแล้วมันคืออะไรตรงนี้มันคือ g ฮะอย่างที่ พี่ได้อธิบายไปในตอนแรกนะฮะในเรื่องของกฎลูกโซ่อะไรเหล่านั้นนะฮะ จากนั้น ทำไงครับเอาตรงนี้มาดิฟเทียบอะไรเอ่ย มาดิฟเทียบ x นะครับจะได้ออกมาเป็น ลบ 4x นะได้ออกมาแล้ว มาดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ เรากำหนดให้ตัวนี้เป็นอะไรไป ตัวนี้เป็น u ไปแล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชัน f ใหญ่เนี่ย มันจะเท่ากับ u กำลัง4ใช่ไหมฮะ เราดิฟเทียบอะไรเอ่ย เปรียบเสมือนตัวนี้เป็นตัว y ไม่ต้องงงนะตรงที่พี่อธิบายไปอ่ะนะฮะ ดิฟ f ใหญ่ เท่ากับ ไม่ใช่ดิฟเทียบ x นะนี่เป็นดิฟเทียบ u อันนี้ไม่ต้องตกใจนะปกติเจอแต่ดิฟเทียบ x ใช่ไหมดิฟเทียบ u ก็เหมือนดิฟเทียบ x นั่นแหละถ้าดิฟเทียบ u ก็มองไอ้นี่เหมือนตัว x แหละฮะอันนี้เป็นถ้ามองตัว x นะตัวนี้เหมือน x ตัวนี้ก็เหมือนจะเป็น x เหมือนกันใช่ไหมฮะ ก็ไม่ต้องไป กังวลอะไรมากนะ4จะตกมาข้างหน้าใช่ไหมฮะ แล้วไงอีกอันนี้จะเหลือกำลัง3ต้องดิฟไส้ในไม่ต้องนะเพราะเราดิฟเทียบอะไรครับดิฟเทียบ u ก็เปรียบเสมือนตรงนี้เป็นตัว x อ่ะใช่ป่ะ ปกติน้องดิฟเทียบ x เนี่ย x กำลัง4เนี่ยทำไง ก็เป็น4มันดิฟเทียบ x อย่างนี้ใช่ไหมฮะ มันก็เป็น4อะไร 4x กำลัง3ไปเลย dx by dx เนี่ย มันเป็น1เนี่ยไม่ต้องทำ เราได้ออกมาแล้วนะครับตัวนี้ จากนั้นทำไงต่อโจทย์ต้องการ คำตอบแบบนี้ใช่ไหมฮะ อนุพันธ์ของ f ใหญ่เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ เอาอะไรมาคูณกันเอา2ตัวนี้มาทำไมครับมาคูณกันใช่ไหมฮะ d f ใหญ่ by du อีกตัวนึงคูณกับ du by dx จะเห็นว่าเหมือนมันจะ ตัดกันได้อย่างที่บอกนะใช่ไหมฮะ เมื่อกี้เราดิฟตัวนี้ได้เท่าไหร่ตัวนี้ได้เป็น 4u กำลัง3แล้ว du by dx ได้เท่าไหร่ ลบ 4x นะครับ ใช่ไหม แต่นี้เนี่ย u เนี่ยเราจะตอบในรูปของ u ได้ไหมไม่ได้นะครับ เมื่อกี้เรา ให้ u มันเท่ากับเท่านี้ใช่ไหมเราก็ต้องแทนค่าคืนเขานะครับ เป็น3ลบ 2x กำลัง2นะ ยกกำลัง3คูณกับลบ 4x นะ จะได้เหมือนอันเมื่อกี้เลยที่เรา ดิฟไปตรงๆเลยนะฮะไม่ต้องมายุ่งยากในเรื่องกฎลูกโซ่ ทำเสร็จสับได้เป็นลบ 16x ใช่ไหมฮะ3ลบ 2x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3